มา โทรติดต่อรถเกี่ยว 5-6 ไร่บอกว่าน้อย อย่าลืมนะครับ 1,000 กว่าไร่ยังต่อคิวอยู่เด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่อ อย่าลืมนะครับ 5-6 ไร่ก็จ่ายตังค์เด้อย่อบอย ไม่ถามว่า 5-6 ไร่จ่ายสดหรือจ่ายเซ็น <laughs> เป็นไงล่ะ อยากเกี่ยวแต่ 30-40 ไร่นี่นะ โดนไม่จ่าย